ได้หนึ่งหนึ่งได้หนึ่ง
เออหนึ่งได้หนึ่ง
แป๊บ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 
179 บาททุกคน
แป๊บแป๊บ
ใช้อาบตัวด้วยซ้ำ
ซื้อเยอะๆนะคะ
แป๊บ
เดี๋ยว
ขอเถอะ ผมปล่อยผ่านไอแฮปมาขิงมะกรูดไม่ได้ผมบอกเลยว่ามุกนี้ใครเอาไปเล่นอีก เอาเพลงมีแค่นี้เหรอ
2 ขวด179 บาทนะคะที่น้องแน็กถือ2 ขวด
I have a มะกรูด
โอ้
ขิง
มากูดขิง มาขิง มากูด
ก็ติ้งเข้าอีกนิดนึง
มากูดขิงเอาขิงมากูด
ขอโทษ
โอ้เราเล่นจังหวะเล่นมุกนี้นานนะ
เกาะอกเกาะอกล่วงไม่มี กลัวหลุดกลัวหลุด
เอาเป็นว่าเมื่อกี้ผมจะพูดอะไรผมลืม ผมเจอมะกรูดขิงไป
ขายของขายของ
อ๋อไม่ผมจะบอกว่าตอนนี้คือวันนี้ผมต้องบอกว่าเรามีตากล้องฝึกหัดนะครับผมตากล้องที่คอยกดโฟกัสผมจะบอกให้ว่าคุณ